สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม วันนี้ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อหวันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อหวัน วันพุธที่ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ด มกราหกเก้า เลขเป่าเลขเบิ้ลนี่ส่วนมากเลยล่ะ สิหลุดแทบทุกอาจารย์ น้อยนักน้อยหนาขี้เขาขั้นเลขเป่าเลขเบิ้ล ส่วนเลขบนนี่ก็แปดเก้าเลขล่างก็เจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้อง ของพ่อหวัน ของพ่อหวันนี่หลุดหมดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดหมด หลุดหมดบ่บ่มีบ่เข้ามีหลักฐานให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าก็บอกว่าบ่เข้าหลุดก็บอกว่าหลุด เลขของเพิ่นนี่บางงวดก็หกคู่บางงวดก็ สี่บางงวดก็ห้าบ่แน่นอนนะพี่น้อง แต่ว่าบ่เกินเจ็ดคู่จักงวดเด้อพี่น้องบ่โอ้บ่เกินหกจักงวด เลขของพ่อหวันนี่บ่หลายเด้อพี่น้อง เลขเพิ่นนี่สิบ่ถึงเจ็ดคู่จักงวด มีสี่ มีห้ามีหกมีแค่นี้ล่ะ เลขของเพิ่น บ่หลายเด้อพี่น้องน่าติดตามอยู่เด้ เลขหน่อยคู่นะ เข้าก็คือเข้าหลุดคือหลุดเนาะบ่ว่าให้หลายๆให้ สิบเอ็ด สิบสองคู่มาให้หาถูกบ่แม่นเด้ เลขเพิ่นบ่บ่เกินหกคู่จักงวด งวดนี้ก็ห้างขอห้างแขนห้างจังอีก สี่คู่หนึ่ง เลขสี่คู่นั่น ก็สิเขียนช้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่าลีลาให้มันขอเวลาแปดนาทีเท่านั้นนะ บ่หลายดอก บ่โดนดอก อดสาเบิ่งให้แน่ บนล่างวิ่งลูด หกกับเจ็ด เน้นหก หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ถ้าพี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่เนี่ยหามาใส่ หามาใส่หกกับเจ็ดได้ได้พี่น้องเด้อ เพิ่นจับคู่ให้เท่านี้ล่ะ จับคู่ให้สี่คู่สี่หางนี่บ่หลาย ผู้ทุนหน่อยก็จัดได้นะเลขสี่คู่นี่ บนล่างไปกลับเด้อ สามตัวมีสองคู่ สอง สอง หก ศูนย์ สาม เก้า หก สองคู่พี่น้อง เลขสามตัว มาเบิ่งตัวเน้นมาเนี่ย เพิ่นเน้นให้หกเก้า หกศูนย์นะพี่น้องเพิ่นเน้นติดหกนะพี่น้องเด้อ บ่หลายดอกเลขกันสี่คู่นี่ สี่คู่สี่หางไม่เยอะ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้าลาวพ่อหวัน บนล่างวิ่งลูด หก กับเจ็ดเพิ่นเน้นหก ส่วนจับคู่นี่ก็คือหกเก้าหกศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เลขสามตัวสองหกศูนย์ สาม เก้าหก เพิ่นเน้นหกเก้าหกศูนย์อย่าลืมบนล่างไปกลับได้พี่น้องได้เลข สี่คู่สี่หางนี่บนล่างไปกลับ ถ้าพี่น้องมัก สองหกหกสองก็ตัดเอาซ้อยเอาหรือว่ามักสามเก้าเก้าสามเขาก็ตัดเอาซ้อยเอาหรือว่าหกสามนี่ แต่งเอาแปลงเอาได้พี่น้องได้ เพราะว่าเลขเพิ่นก็มีสี่คู่สี่หางหนึ่ง เอาตามนั้นนะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อหวันหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเฮามันๆกัน เมื่อแรงนี่ เอา สวัสดีครับผม